อย่าพนเลยแกแน่เตียติเชวิแม่ลีแกแน่ดิจะได้ขอกักสาขัววินะลีอย่าพื้อกเน่เตียติวิแม่ลีกแน่ดีกักสาหเชวนะลีจะได้ขึ้ดิจอนคือกหุยาลีกัง่าัววิแม่ลีกิลีอสามันนะเราลีอยากทักก์ง่ายัวกโยลีอยากหอกันเน่เตียติเชวดีจะได้ขื้แกแคดอกแลดีกักสา คูณแม่เ,มเชเวดิทำติ๊กเอกอนเนตดเวมาลางจุยงดิล้าหูเว็แยะเน็ด,ด,ด,ดิวันนี้ก็จะมาทำาโจ๊กไก่ลาหูนะคะข้าวต้มไก่ลาหูนะคะไม่ใช่โจ๊กนะข้าวต้มไก่ลาหูนะคะสูตรลาหูนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะอันนี้ก็เอาไก่มา สับเป็นชิ้นๆน,นะคะแล้วก็เอามาคั่วให้แห้งก่อนตอนนี้เตรียมน้ําไว้แล้วเดี๋ยวลงด้วยข้าวนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้าวต้มสูตรลาหูกไก่ดําเป็นอย่างไรนะคะรอติดตามชมต่อไปค่ะญาเน่เด็กคเล่จะคารักกวไเน่เี่จะคาเล่ฮอกเผื่อกาวิดไปเนธจะคานขเดวกบุญเล่ กึมือ้อลเรยวแรเนตเวเร่จะได้เพ่มาจากคาคูเชเวยเล่อันนี้ก็สำหรับคั่วข้าวนะคะเพื่อจะไปทำข้าวต้มข้าวต้มไก่สูตรลาหูดำนะคะตอนนี้ก็สำหรับคั่วข้าวนะคะถ้าเราคั่วข้าวแล้วข้าวจะหอมนะคะแล้วก็อไปบด ละเอียดนะคะแล้วก็ไปทําต้มกับไก่นะคะเป็นข้าวต้มไก่ข้าวต้มไกดม่ดําสูตรลาหูนะคะจะได้เคยจากขามือคูเชเวเลยจากข้าคูเชเว่ที่เคยกอจากขามือลาเกเวเลยะข้าคูเวเลยจาข้าคาเดหัวเลลีฮอเหือเตลีเลยผูไหเกือเมื่อไลยละสาจะวิเกียวเลี้ยวเนะจูเว่เลี้ยวเนเตลีเลยละเนเล ยาปลอกันเนยเรียติเชฟินเรียกันเนี่ยดิจากคาเ่นเข้อเหวี่ยคาเรัดกตีผูไ้แม่เียดจากคเร็จแล้ลรีจากํามือกึ่งผว้แม่ดีจากํามือกึ่งแต่ไวเล่อานนีตอยู่เรเตปอดเลยอันนี้คือข้าวคั่วที่บดแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปทำข้าวต้มลางหูแล้วนะคะอนนี้วิเลี่อานนีตี่มเีจากํามือกึ่งแต้เวเยเตปอดเลย งานเนติยนเนิ้ลนสาเจ้าเวลีเลานเนติจูเลเลีนสาลีสาเกือเจ้าเวเม่เลี้ยคดีสวาเลยเจ้าเวเลีเจ้าลีกานเนติโก้ลี้ยนสดีหูสิเลลี่งานเจ้าเวลี่าเวลีดติขดโก้จากขมือลีเก้อเวอยู่ละเลยลีดดีลาโก้เลี้ยงนเน่โกเลี เดี๋ยวแกขอกะฮฮามคันแกกไ้เลยดิฮามเลยแกเนี่ยเด็ชเลยเากิดใจจริงอ่ะเือดี๋ยวเดี๋ยวที่ก็าูเจ้าวเลจากขมักือเหอเลยจากขมือเลบอแลยเลยาสาจ้าวคอเลจาขมือ กูอาวลเลจะข้าวหูเลยกูอาวลเลกูเมื่อกูเลยนี่ก็สั่จ้าเบียวขลุเลยกูเลยวัชเชวไปแม่เลยชุดที่คือดิจะเคยกินแม่เลยลาหูวิาเนง่ดินี่ก็เป็นข้าวต้มไก่ดำสูตรลาหูนะคะก็ใส่ต้นหอมผักชีรากหอมรากเลยต้นหอมผักชีกูเวเลยแล้วก็ใส่ตะไคร้เลยจะห้องมากกูเวเลย ตดกาวนัเลยจากขามือเลยจากขามือเลยจากขามือเก่าเลยกเชเวลยชุดเ็คนี้แค่เขาเคลลาเวลกสากยลรัเนเตียวไหมเลยอยากพูดกันเนตเตียวไหมเลยจะลอกมติกลกันรเนตเตียเลยเลรักเนเตียยรเนเตยเลย เลียเนตียเวลย่ขดเลยกาวก็เวลเลยเนตเตียเวลจาจข้ามือเกลีขดยกาวกไมแม่เลยมุรุเตียเวลยอย่าพู่ออะไรเหญ่แตกจะถูเตียวเวลอากามีสึกสึกเทสึกเจเจเลยเตียเวแม่เฉลี่ยม yeah ุขกันหน้าต <conduct> ้อยเวลีขอวาสุดท้ายก็เลยเตียเวลยมุกันหน้าต้อยเวมีสลายเตียเวลีมีสัต่จาเวลีแกมาติจาจไมเดยาเพ่ าเเตียวลีอ้ทาขอกวดเช็ทาคัเล่ลเชเรียมีมีตาโกเล่มีกูเจเลยดิด้ยเนตเตียวลีเชเลจักรกจละแม่ลิมก้านเเตียวแม่ลิมีเจเชิมีกูเจลวัเชน่าปะเลยเมยเรายู่ยังติดกับเมยวิอยู่น loser, ิดิเชดิมกวจ้าท่ากูสุกัสลยกลือด chupi mà trở lên chupi mà cứ là tẹt tẹt cô chupi cả cô hoa già đi lạ nẹt đi cho nẹt thì chơi về đi là hủ về nẹt nè là về bụi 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 đi chị đi là hủ mẹ nẹt đi à